สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้ที่เราจะมีโอกาสได้มาอธิษฐาน และได้มาใคร่ครวญจากหนังสือพลังแห่งการอธิษฐานของพัญญา วันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อที่พูดถึงว่า อธิษฐานเผื่อการปกป้องรักษาจากพระเจ้านะคะ โดยเฉพาะวันนี้เราจะอธิษฐานเผื่อสามีและก็ลูกหลานของเราคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าทุกๆวันในการต้องทำงานหรือในการเดินทางก็มีอันตรายอยู่รอบตัวเรา โดยเฉพาะสามีหรือลูกของเราหรือตัวเราเองที่ต้องเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ มีพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบว่าศัตรูได้วางกับดักอะไรเอาไว้ ซึ่งอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ เกิดโรคภัย เกิดความชั่วร้าย ความรุนแรงหรือความหายนะต่างๆได้ และแม้แต่บางครั้งที่บ้านเราเองก็อาจจะเป็นที่ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ แต่พระเจ้าตรัสว่า แม้ว่าคนอธรรมเฝ้าดูคนชอบธรรม และแสวงที่จะสังหารเขาเสีย พระเจ้าจะไม่ทรงทิ้งเขาไว้ในมือของเขา และพระองค์ยังทรงสัญญาในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบข้อที่ห้าบอกว่า พระองค์ทรงเป็นโล่แก่บรรดาผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ พระองค์สามารถเป็นโล่ปกป้องคนที่เราอธิษฐานเผื่อได้ พระองค์จะทรงทำเช่นนั้น เพราะทรงเห็นแก่ความเชื่อของเรา ผู้เขียนเองนะคะ มีประสบการณ์แห่งการอธิษฐานเผื่อสามีและลูก ในเรื่องของการเดินทางการปกป้องนะคะ วันหนึ่งเมื่อสามีได้ไปส่งลูกของเขาไปที่โรงเรียน จากนั้นสามีก็โทรมาบอกว่าเขาประสบกับอุบัติเหตุ แต่เขาก็พูดว่าตัวสามีและลูกปลอดภัยดี เธอนั้นก็ขับรถไปในที่เหตุที่เกิดเหตุทันที ขอบคุณพระเจ้าไปตลอดทางที่พระองค์ปกป้องเขาไว้ ที่เขาอธิษฐานมาเป็นเวลานาน แล้วก็เมื่อเข้าไปถึงที่นั่น เมื่อเขาเห็นสภาพรถแล้วก็แทบจะเป็นลมเลย เพราะว่ารถของสามีคันเล็กๆนั้นนะคะ ถูกรถใหญ่ชนพังไปไปทั้งแถบ แล้วก็ยังถูกดันไปชนกับกำแพงคอนกรีตที่กั้นไว้ริมถนนด้วย แล้วก็รถที่ยับเยินคันนี้บริษัทประกันก็ยังบอกว่าไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไปนะคะ สิ่งเดียวที่อธิบายได้ว่าทำไมพ่อลูกจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างมาก นั่นก็คือพระหัตถ์ของพระเจ้าคุ้มครองพวกเขาไว้ เขามีเพียงแค่รอยฟกช้ำที่หน้าอกแล้วก็หัวไหล่ที่เกิดจากแรงกระชากของเข็มขัดนิรภัย ซึ่งพวกเขาน่าจะบาดเจ็บมากกว่านี้ แต่ว่าไม่เลย เขาก็เชื่ออย่างแน่นอนว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานที่ทูลขอการปกป้องคุ้มครองให้กับครอบครัวมาตลอด เราทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานให้กับสามีของเรา ให้กับลูกหลานของเรา เมื่อจะ ปั่นจักรยาน จะขับมอเตอร์ไซค์ จะนั่งรถ ขับรถไปที่ทำงาน หรือเดินทางด้วยเครื่องบิน หรือว่าแม้แต่เดินอยู่บนถนน นะคะ อาจจะไม่คิดถึงว่าเป็นอันตรายอย่างหนึ่งอย่างใดที่เจาะจง แต่ให้เราทูลขอพระเจ้าโดยภาพรวมว่าขอทรงปกป้องเขาจากภัยอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ พระเจ้าได้ทรงสัญญาว่าพระองค์จะให้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ระแวดระวังท่านไว้ในทางทั้งปวงของท่าน เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้ และไม่ให้เท้าของเรากระแทกกับหิน จากพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ พระเจ้าจะเมตตาเราและช่วยเราได้ คือการที่เราร้องทูลขอต่อพระเจ้า ขอการปกป้องให้กับสามีกับลูกของเราอยู่บ่อยๆ และอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอนะคะ ด้วยคำอธิษฐานเช่นนี้ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราก็แน่ใจได้แล้วว่าเราได้เชื้อเชิญการทรงสถิตอยู่และฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์ต่างๆนั้นด้วย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ลูกทูลขอพระองค์ได้โปรดที่จะคุ้มครองสามีและลูกๆจากอุบัติเหตุ จากโรคภัย จากอันตราย หรืออิทธิพลอันชั่วร้าย ที่จะเกิดขึ้น ขอทรงให้เขาปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขณะที่เขาเองอาจจะกำลังเดินทางไปที่แห่งหนใด โดยใช้ รถยนต์หรือจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์หรือนั่งเครื่องบินก็ตาม ขอทรงซ่อนเขาไว้จากความรุนแรงและแผนการอันชั่วร้ายของผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะเดินไปทางใด ขอทรงปกป้องย่างเท้าของเขาไว้ โปรดให้เขาเดินในมรรคาของพระองค์ เพื่อเท้าของเขาจะไม่พลาดพลั้งไป และหากว่าเขาก้าวพลาดไป โปรดช่วยเขาไว้ด้วยพระเมตตาของพระองค์เจ้า โปรดประทานสติปัญญาและวิจารณญาณแก่เขาที่จะช่วยให้เขาก้าวเดินไปอย่างปลอดภัย และไม่ตกอยู่ในอันตราย ขอทรงเป็นป้อมปราการ เป็นกำลัง เป็นโล่ และป้อมอันมั่นคงของเขา ขอทรงนำให้เขาอาศัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ ขอทรงเป็นศิลา เป็นความรอด และที่คุ้มภัยของเขา เพื่อเขาจะไม่หวั่นไหวหรือสั่นคลอน ลูกขออธิษฐานว่า แม้จะเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นรอบข้างตัวเรา มันจะไม่ย่างใกล้เข้ามาใกล้เขาได้ ขอทรงสงวนเขาไว้จากแผนการของศัตรู ที่พยายามทำลายชีวิตของเขา ขอทรงรักษาการเข้าออกของเขา ตั้งแต่เวลานี้ และสืบสืบไปเป็นนิจ ลูกจึงทูลขอต่อพระองค์เจ้า ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน